สวัสดีค่ะเพจลำพูนปลดแอกวันนี้นะคะเรามาที่สนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่นะคะ ขณะนี้กำลังมีการรวมตัวของ พี่น้องนะคะชาวไทยใหญ่ชาวพม่าและหลากหลายชาติพันธุ์นะคะที่สัญชาติพม่าแล้วก็มา อาศัยทำงานอยู่ในเชียงใหม่นะคะเขามาประท้วงรัฐบาลนะคะตอนนี้เนี่ย มีการติดต่อเพื่อขอใช้สถานที่ของ เทศบาลนครเชียงใหม่นะคะ แต่ เกิดมีการเปลี่ยนแปลงคำสั่ง โดยกระทันหันนะคะทำให้ตอนนี้พี่น้องที่มาชุมนุมประท้วงเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปภายในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ได้นะคะจะเห็นว่าประตูตอนนี้ปิดอยู่นะคะ
ครับว่าพี่น้องดอยที่มาอยู่ในพม่า
อันนี้ก็
ที่เรามาวันนี้ก็
กำลังให้สัมภาษณ์นักข่าว
มาด้วยใจครับผมมาด้วยใจแต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เข้าครับ เมื่อกี้ผมเข้าไปแล้วรอบนึงตอนนี้มีพี่น้องมาแล้วก็บอกว่าจะขอถามว่า แล้วทางเข้าไปทางในที่นี้ผมก็ออกมารับแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้เข้ากันครับผม
ที่เข้า
ที่มาวันนี้ก็ อยากจะขอร้องทุกๆหน่วยที่เป็นพี่น้องไทยครับผมขอผม ทุกๆกลุ่มเราที่เรามาวันนี้ก็อยากจะขอร้องให้พี่น้องไทยแล้วก็เห็นแก่ ช่วย แต่ว่าเพราะว่าพี่น้องแรงงานเขาเห็นว่า เพราะว่าพี่น้องที่อพยพหนีภัยมาก็เยอะอะไรเงี้ยนะครับแล้วที่ส่งเสบียงไปอะไรอันนี้เพราะว่ามันมีปัญหาอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าอยากให้แบบเห็นใจเราหน่อยเงี้ยก็เลยแบบว่าให้อาหารที่ส่งไปที่ช่วยไปเงี้ยให้ไปถึงที่ผู้หนีภัยอย่างเงี้ยครับ
การชุมนุมครั้งนี้จัดโดยกลุ่ม
ผมเห็นแล้วผมดูไม่ได้ครับผมก็
Solidarity Myanmar นะคะ
จิตใจเราอ่ะเราก็แบบบางทีเราทำงานเราก็มาดูเรื่องข่าวนี้เราก็แบบ ใจเรามันคือเจ็บอะครับคือเราเป็นคนมนุษย์เหมือนกันอย่างเงี้ยครับอยากจะขอร้องแล้วก็อยากจะให้ช่วยกันหน่อยอะไรเงี้ยครับอยากจะให้ช่วยเป็นมนุษย์ด้วยกันอย่างเงี้ยครับเราเห็นเราแบบเราน้ำตาจะไหลครับผม
วันนี้ที่เข้าไปเจรจากับเจ้าหน้าที่เนี่ย
ครับผม
สรุปว่าเขาจะให้เราเข้าไปไหมหรืออะไรยังไง
อันนี้ ผมก็ยังไม่รู้ว่าข้างในเขาผมบอกว่าเจรจากันอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าตอนนี้เขาก็ยังไม่ว่าจะให้เข้าไปไหมอันนี้ก็ยังเขาก็ยังไม่ยืนยันมาว่าจะให้เข้าไปตอนนี้ก็กำลังคุยกันอยู่ข้างในอย่างเงี้ยครับ
เขาบอกเหตุผลว่าไงฮะ
เหตุผลเนี่ยผมก็ไม่รู้ครับเพราะว่าข้างในก็เขาก็ไม่ได้ตอบมาอะไรแต่ว่าตอนนี้ก็เหมือนอย่างที่เห็นกันนะครับเรายังไม่ได้เข้ากันเนี่ยครับ เรามาด้วยใจครับที่มาวันนี้ก็เราอยากให้ เพราะว่าเราก็สงสารคนในประเทศเราเนาะเพราะว่า ครับผม
อยากจะพูดอะไรถึงญาติพี่น้องที่อยู่ในประเทศพม่าบ้างฮะ
ก็อยากจะให้สู้ต่อไปครับผมอยากจะให้สู้ต่อไปครับผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเงี้ยผมก็สงสารครับผมหน้าที่ที่ว่าเราก็เป็น ชาวในเมียนมาทุกๆชนเผ่าครับผมหมายถึงทุกๆชนเผ่านะครับผมไม่ได้หมายถึงว่าเราเป็นไทยใหญ่หรือว่าอะไรเราที่เรามาวันนี้ร่วมแรงร่วมใจให้กำลังใจอย่างเงี้ยครับที่แบบว่าอพยพมาหรือว่าหนีภัยมาทุกๆคนที่แบบว่าถูกแบบว่าเสียชีวิตไปหรือว่าทุกๆคนครับให้กำลังใจทุกๆคนครับผมเราอยู่ทั้งนี้เราก็แบบเราก็รักคนหลักของเราครับผม
ในส่วนของรัฐบาลไทยล่ะคะอยากจะฝากอะไรถึงรัฐบาลไทยบ้างคะ
อยากจะฝากถึงว่าเพราะว่าอยากจะให้แบบผู้หนีภัยคนตอนนี้ที่ลำบากอยู่ที่ชายแดนที่แม่ฮ่องสอนหรือว่าที่ใกล้ๆเมืองฝางหรือว่าทุกๆอย่างที่ใกล้ๆรัฐกะเหรี่ยงเนี้ยครับอยากจะฝากถึง ที่รัฐบาลไทยบอกให้เห็นให้รัก ให้มีน้ำใจให้เราหน่อยเงี้ยครับที่ส่งเสบียงไปเงี้ยบางทีก็เขาก็บอกว่าไม่ถึงอย่างเงี้ยครับ ก็เรื่องนี้เพราะว่าที่อยู่ในป่าเพราะว่าลำบากจริงๆครับแต่ละวันเขาก็ไม่ได้กินข้าวกันอย่างเงี้ยครับอยากให้เสบียงหมูที่ส่งไปครับผมอยากให้ถึงพี่น้องชาวกะเหรี่ยงหรือว่าชาวไทยใหญ่ทุกๆชนเผ่าที่ลำบากอยู่ตอนนี้ครับผม อันนี้มาจากใจครับผมผมไม่ได้ที่ผมมาวันนี้ก็ ครับผมผมอยากจะขอร้องจริงๆครับผมครับ
หมายถึงตอนนี้เนี่ยไม่มีการเปิดชายแดนให้มีการให้ความช่วยเหลือได้เข้าไปใช่ไหมคะ
แต่บอกว่าจะเปิดอยู่ครับแต่ว่าตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรแต่ว่าคนที่ไปส่งก็บอกว่าตอนนี้เสบียง แต่ว่าตอนนี้ก็ไปอยู่แต่ว่ายังไม่ถึงบ้างไม่ถึงบ้างอย่างเงี้ยครับเท่าที่เราดูมาที่เมื่อวานกับวันนี้อะไรเงี้ยครับ แต่อยากจะถ้าเกิดว่ามีคนส่งไปเงี้ยอยากให้รัฐบาลไทยแล้วก็มีน้ำใจช่วยพวกชนเผ่าเราหน่อยอย่างเงี้ยเพราะเราอยู่ในพม่าเพราะว่าแต่จริงๆมันก็ลำบากจริงๆครับถ้าไม่ลำบากจริงๆอ่ะจนถึงป่านนี้ก็ไม่มีอันนี้มาด้วยใจจริงๆครับที่มาทุกคนนะครับผมไม่ได้แบบว่า มาให้แบบวุ่นวายอย่างเงี้ยครับเราก็ไม่ได้สร้างความวุ่นวายครับผม
น้องพี่ขอชื่อจริงน้องใหม่
ค่ะนี่ก็เป็นตัวแทนนะคะของ ชาวพม่าเชื้อสายไทยใหญ่นะคะที่เป็นตัวแทนออกมาพูดนะคะเรียกร้องให้คนไทยเห็นใจชาวพม่านะคะแล้วก็ฝากไปถึงรัฐบาลด้วยเพราะว่าตอนนี้ที่ลำบากกันจริงๆคือผู้อพยพหนีภัยการสู้รบนะคะ ที่อยู่ตามแนวชายแดนยังไม่ได้รับการช่วยเหลือนะคะเนื่องจากเสบียงอาหารเวชภัณฑ์ต่างๆนะคะไม่สามารถที่จะเข้าไปถึงผู้หนีภัยเหล่านั้นได้นะคะชายแดนก็ยังปิดอยู่เราหวังว่าเร็วๆนี้จะมีการเจรจาหรือมีการเปลี่ยนแปลงคำสั่งเพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้อพยพได้เข้ามาพักพิงในที่ที่ปลอดภัยแล้วก็ได้เข้าถึงอาหารและยารักษาโรคมากกว่านี้นะคะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงเด็กแล้วก็คนชราคนป่วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบๆกันนะคะตอนนี้ พี่น้องนะคะก็มาออกันอยู่หน้าศาลากลางนะคะ ก็มีสื่อมวลชนหลายสำนัก
ข้าได้เหรอพี่นักสวยสวย
สวัสดีค่ะอยากจะพูดอะไรถึงคนไทยบ้างไหมคะอยากจะฝากอะไรไหม
พูดไม่เป็น พูดนะ ขอบคุณค่ะดีใจที่ได้มาเข้างาน
มาจากเมืองไหนคะ
เมืองไร่ค่าค่ะ
เมืองลายค่านี่อยู่ในรัฐฉานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ญาติพี่น้องทางนู้นเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากค่ะเพราะว่ามันเป็นเมืองอ่อนเมืองน้อยเนาะ
ก็ยังปลอดภัยทุกคนใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เมืองใหญ่ ค่ะ
ค่ะ
เป็นยังเป็นยัง
พูดเลยพูดเลย เออ
เป็นยังไงบ้างคะมาจากเมืองไหนคะ
อ๋ออยู่เมืองผาปุ่นครับ
ละฉานเหมือนกัน
ครับ
ทางนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้เขาขึ้นมายิง เมืองเขาเนี่ยกัน
ทำไมต้องเป็นเมืองนั้นด้วยเพราะว่ามีกองกำลังอยู่หรือว่าเป็นเพราะอะไรคะ
ทำไมมันมายิงมันมายิงกะเหรี่ยงเนี่ยไง
อ๋อคือเมืองที่เราอยู่นี่มีกองกำลังของกะเหรี่ยงอยู่ด้วย
กะเหรี่ยงด้วยครับ
ค่ะและญาติพี่น้องทางนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้มันอยู่ เขา มันขุดหลุมอยู่ครับ ไม่เอาพอ
อืม ขุดหลุมอยู่ชาวบ้านต้องขุดหลุมอยู่
ครับเขา
แล้วเสบียง
เอาเครื่องบินมายิงอะครับ
แล้วเมืองเนี่ยอยู่ใกล้กับชายแดนไทยไหมคะ
ใช่ไหมครับ
อ๋อแล้วมีชาวบ้านที่หนีมาอยู่ตามชายแดนบ้างไหม
ผมใช่แล้ว ไม่
ไม่มีแต่ว่าก็ขุดหลุมอยู่ใกล้ๆบ้านใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับ
เรื่องเสบียงอาหารเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้มันตัด ตอนนี้อ๋อ มันโทรหามาได้แม่พ่อ
โทรหาก็ไม่ได้แม่พ่อก็ติดต่อไม่ได้
ติดต่อมาได้
เราก็ร้อนใจเนาะ
ครับ
แล้วคิดว่าเนี่ยเราจะช่วยคนทางนั้นได้ยังไงบ้างในเมื่อเขาก็ยังไม่ได้หนีมาที่ชายแดนเขาก็ขุดหลุมอยู่อย่างนั้นเราคิดว่ามีวิธีการไหนที่จะ สามารถที่จะหยุดความเดือดร้อนของพี่น้องทางนั้นได้บ้าง
ตอนติดต่อมาได้มันเนี่ยจะได้เนี่ย ผมก็ไม่รู้เลยนะ
อยากให้รัฐบาลไทยหรือนานาชาติเนี่ยมีส่วนช่วยอะไรในเรื่องนี้บ้าง
อ๋อสบายสีธนบัตรช่วยอะไรกัน
อยากให้หยุดยิงเนาะ ส่วนใหญ่ที่นี่ที่มาวันนี้เป็นคนไตหรือเปล่า
เป็น
ฟัง
ไตกะเลงครับ
เป็นกะเหรี่ยง ไตกะเหรี่ยงไตกะเหรี่ยงนี่หมายความว่ายังไงคะ
มันเป็นโซมกันครับ
อ๋อ
มัน อู้ไทยได้อู้กะเหรี่ยงได้ครับ
อ๋อพูดไทยได้พูดกะเหรี่ยงได้เพราะว่าในเมืองที่อยู่นี่ก็คือเป็น มีสองเชื้อชาติที่อาศัยอยู่ร่วมกันก็เลยพูดได้สองภาษา
ครับ
นะคะ
ที่เมืองเอาเมืองผาปูนนั่นก็
เมืองกะปูน
ผาปูน
อ๋ออ๋อค่ะ อืม
อยู่เมืองผาปูนที่เนี่ยตั้งไปเมี่ยงเวทีขึ้นไปว่า
อยู่เมืองกะปูน อ๋อค่ะค่ะ เนี่ยนะคะก็ยังออกันอยู่ริมถนนนะคะ ยังไม่ได้เข้าไปภายในศาลากลางนะคะตอนนี้ก็มีตัวแทน ของนักศึกษานะคะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็ได้เข้าไปเจรจากับเจ้าหน้าที่นะคะเนื่องจากว่าจริงๆแล้วมันมีการอนุญาตแล้วนะคะแต่เกิดมีการเปลี่ยนแปลงคำสั่ง นะคะ ก็ นะคะตอนนี้อันนี้ก็มีการขายเสื้อนะคะ ขายเสื้อ ขอโชว์เสื้อให้ดูหน่อยได้ไหมคะ โชว์เสื้อให้ดูหน่อยได้ไหมคะขอดูค่ะ
รถครับ
<coughs> เปล่าลูกเขาขายเสื้อ
นี่ครับ
อาโก medium ပဲရှိ တယ်ဗျာ medium နဲ့ XL
ว่าผมไม่อยากให้เห็นหน้านะครับเบลอหน้า เวลา
ဒါပေမဲ့
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไม่ให้
ကျွန်တော် စာ တခြား design ရှိတယ်
ขอดูเสื้อหน่อยนะคะ
อะไร
กางเสื้อให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ဒီပုံစံတွေရလားကိုရတယ်နော်
ဒါလေးတွေလည်းရှိရရှင်
ဒီလိုမျိုး
มีหลายแบบเลยนะคะ เป็นเสื้อที่สนับสนุนการต่อสู้
อ๋อ ไอเราก็ไม่
ဒါဘယ်လောက်လို့โอ เคแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับใจเย็นครับ
Show me the t-shirt.
M ซีก่อนนี่ก่อน M อ่ะ
M ရှိတာ
อันนี้มันใหญ่
นี่นะคะก็เป็นเสื้อรูปองซานซูจีนะคะ
เดี๋ยวผมถ่ายด้วยถ่ายด้วยถ่ายด้วย
ตอนนี้ชาวพม่าก็มาช่วยกันอุดหนุนเสื้อนะคะซึ่งเงินจำนวนนี้ก็น่าจะถูกนำไปเป็นกองทุนในการเคลื่อนไหว
ဒါ 150 ပဲကို
ကိုဒီမှာ90မရှိသေးဘူးခဏအမ်းမယ်လို့လေရလားကိုရလားခဏနေအမ်းမယ်လေမရှိသေးတော့နော်ကိုနော်ဟုတ်ကျေးဇူးများတင်ပါတယ်ခေါင်းစတစ်ခုယူပါလားကိုကြီးမခေါင်းစတစ်ခုတော့ဟုတ်ကြည့်ပေးမယ်ရှင်
ค่ะฝั่งพม่าลูก ตรงนั้นก็มีการแจกแบนเนอร์กันด้วยนะคะ โชว์ให้ดูหน่อยได้ไหมคะ ทั้งเสื้อข้อความหลังเสื้อ เขียนว่าอะไรเอ่ย เงินทุนในการเงินรายได้จากการขายเสื้อนี่นำไปใช้ทำอะไรคะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
เอาเชือกไปทำ ไปทำอะไร
ขอดูข้อความหลังเสื้อหน่อยนะคะ กางดีๆเลยค่ะนักข่าวท่านอื่นจะได้ถ่ายด้วย
အားလုံးလည်းခဏလေးစောင့်ပေးပါမယ်နော်ခဏလေးစောင့်ပေးပါ So they also they call me again. So they are negotiating with police and police is trying to
อันนี้เป็นหนึ่งในเสื้อที่คนซื้อไปใส่กันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อันนี้เป็นสัญลักษณ์อะไรบ้าง เป็นสัญลักษณ์ของประเทศนะคะ ใช่ไหม แผนที่ค่ะ
Oh,
ค่ะส่วนข้อความที่เป็นป้ายสีแดงคาดหัวนี่แปลว่าอะไรคะ
อันนี้แปลว่าอะไร
Federal Army เป็นรัฐบาลกลางอะครับเป็นกอง
รัฐบาลกลาง
ทัพของประชาชนนะฮะใช่ใช่
ค่ะ อ๋อขอดูข้อความด้านหลังเสื้อได้ไหมคะ
อันนี้ครับ we support CDM CDM ก็คืออารยะขัดขืนนะครับ เป็นอารยะขัดขืนนะเนาะ Fighting for democracy อะเนาะต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย ใช่และเราคือประชาชนของพม่าอะไรประมาณนั้น
ผ้าคาดสีแดงอ่ะมันมีคำพูดด้วยอ่ะมันแปลว่าอะไรคะ
ผ้าสีแดงอ๋ออันนั้นคือศึกนี้เราต้องชนะ
นี่นะนี่นะ
ใช่ใช่
ค่ะขอโชว์ศึกนี้เราต้องชนะหน่อยค่ะ
ศึกนี้เราต้องชนะตัวนี้
ผ้าคาดสีแดงนี้นะคะศึกนี้เราต้องชนะนะคะ ตรงนี้ก็จะมีธงของ อันนี้เขาเรียกธงของสหภาพพม่าใช่ไหมคะแล้วก็ธงของรัฐฉานด้วย
เสื้อตัวนี้หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้วเนี่ยทางเราจะส่งไปให้ทาง
ค่ะ มีทั้งธงของสหภาพพม่าและธงของรัฐฉานนะคะ
CDM นะฮะทางพม่าโดยตรงเลยนะครับผม ตัวละ200ครับตัวละ200 บาท အင်ဂျီဟုတ်ကဲ့အင်ဂျီရတယ်ဗျတစ်ထည်နေရဗျကိုခေါင်းစည်းတွေလည်းရှိတယ်ဗျဟုတ်ကဲ့
လောလောဆယ်ခုနကဘယ်လူလည်းမသိဘူးဆိုင်ကနေရာပြောင်းပေးပါလို့ခေါ်တဲ့လူကိုချက်သိကျင်တယ်။ဘာလို့လဲဘာအတွက်ကြောင့်လဲဒီနေရာကိုပြောင်းခိုင်းတာလဲကျွန်တော်ဘယ်နေရာမှာကြားရမှာလဲအဲ့တော့
အားလုံးပဲ10မိနစ်စောင့်ပေးပါတကားဖွင့်ပေးမယ်တဲ့
အော်ဟုတ်ကဲ့ဗျ
10မိနစ်စောင့်ပေးပါ
အဲ့နေရာပြောင်းတာ
ကျွန်တော်စည်းကမ်းပြသွားကြမယ်နော်
ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့အော်တိုင်း
บอกหูเนอะ ตอนนี้ ชาวพม่าก็กำลังช่วยกันร้องเพลงอยู่
ဒီမှာ850ပြန်850ပြန်အမေပုံနေကုန်သွားပြီလားအဲ့ဒီကြောက်850ပြန်အဲ့ဒီကြောက်ပြီနော်
เกาะแม่ไว้ดีๆ เปิดแล้วนะคะตอนนี้ประตูเปิดแล้ว ไม่ใช่ค่ะประตูเปิดให้รถออกแต่ไม่ยอมเปิดให้มวลชนเข้าไปนะคะ เขาไม่ให้เข้าไป เดี๋ยวเราจะจบการถ่ายทอดสดพาสวันนี้ก่อนนะคะ
မရှိတော့ဘူး။အော်နှစ်ချောင်းကဲ
เยี่ยมมาก
ကျေးဇူးများတင်ပါတယ်နှစ်ချောင်းကျေးဇူးပါ ကျေးဇူးများတင်ပါတယ်နော်။အောက်မှာဝင်ရမယ်
เยี่ยมมาก
ဒီမှာ800ပြန်800ပြန်ကျွန်တော်ထဲဝင်နေမှာ
ก็ถ้าไม่ได้เข้าไปก็คงจะต้องทำกิจกรรมกันข้างนอกเนี่ยนะคะ ดีเหมือนกันนะคะเพราะว่ามีคนผ่านไปผ่านมานะคะชาวเชียงใหม่ก็จะได้เห็นด้วยว่าพี่น้องชาวพม่าเขามาชุมนุมอะไรยังไงถ้าเกิดเข้าไปในศาลากลางก็ไม่มีใครเห็นนะคะอยู่ริมถนนนี่แหละ อยู่ริมถนนเลยนี่ ค่ะ อันนี้เอารูปดอองซานซูจีมาด้วยนะคะ
เป็นแม่ของแผ่นดินครับ
เป็นแม่ของแผ่นดินเขาบอกชาวพม่าบอกเป็นแม่ของแผ่นดิน Solidarity เมียนมานะคะกลุ่มที่จัดกิจกรรม
โมเนียมาเนี่ยโมเนีย
ค่ะ ทุกคนก็ ไม่ได้เข้าไปก็ทำกิจกรรมกันด้านนอกนี่นะคะ รถเข้าออกมีตลอดนะคะแต่ว่าไม่ได้เปิดให้มวลชนเข้าไปนะคะ มีการร้องเพลงปลุกใจกันด้วย
ကြောက်တရားနဲ့တော်လှန်လို့မရတော့ပြီပြည်သူတွေတိုက်ပွဲအတွက်အသင့်ဖြစ်ပြီအာဏာနဲ့အာဓမနဲ့လုံးရကြပြီအာနာယူကြလေပြီ
เดี๋ยวยังไม่เสร็จ เดี๋ยวขอจบการถ่ายทอดของพาสวันไปก่อนนะคะเดี๋ยวดูว่า จะเป็นยังไงต่อไปนะคะจะได้เข้าไปหรือเปล่าหรือจะจัดกิจกรรมกันริมถนนแบบนี้เลยนะคะ จบแป๊บนึงนะคะ
ใส่เสื้อเหลืองนั่งเหลือง
ဒီမိုကရေစီရရှိရေးတော်ရေးတော်ရေးဒီမိုကရေစီရရှိရေးတော်ရေးတော်ရေးဒီမိုကရေစီရရှိရေးတော်ရေးတော်ရေးစစ်အာဏာရှင်ကျဆုံးရေးတော်ရေးတော်ရေးစစ်အာဏာရှင်ကျဆုံးရေးတော်ရေးတော်ရေးစစ်အာဏာရှင်ကျဆုံးရေးတော်ရေးတော်ရေးတို့ပြည်သူတွေညီရလားဟဲ့ညီရဟဲ့ညီရဟဲ့တို့ပြည်သူတွေညီရလားဟဲ့ညီရဟဲ့ညီရဟဲ့တို့ပြည်သူတွေညီရလားဟဲ့ညီရဟဲ့ညီရဟဲ့
เดี๋ยว
တခု50ပါဗျာ။အဲ့ဒီတစ်ထက်20ပါအဲ့200ပါခင်ဗျာ200 20လောက်
ขอเวอร์ชั่นภาษาไทยอีกรอบนึงได้ไหมคะ
မင်းအောင်လှိုင်ออกไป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 
โอเค
အာနာယူကြလေပြီမျိုးသားလုံးတို့ကြဖို့သိရှိရမည်အာနာရှင်စနစ်ဆုံးသတ်ရမည်အာနာရှင်စနစ်ဆုံးသတ်ရမည်အာနာရှင်စနစ်ဆုံးသတ်ရမည်ရဲရဘော
အာရမီရဲရဘောအာရမီရဲရဘောအာရမီ
စစ်မှန်တဲ့ဒီမိုကရေစီရရှိရေး
တော်ရေးတော်ရေး
စစ်မှန်တဲ့ဒီမိုကရေစီရရှိရေး
တော်ရေးတော်ရေး
ဟုတ်လားအာကျေးဇူးပဲ
ကျေးဇူးများတင်ပါတယ်ရှင်
คนพม่าทุกเชื้อชาตินะคะ ที่ทำงานอยู่เชียงใหม่ ก็มารวมตัวกันที่หน้าเทศบาลจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ในเมื่อยังไม่ได้เข้าไปข้างในก็ร้องทำเพลงประกอบกิจกรรมกันตรงนี้เลย
ငါတို့ရဲ့မိုင်းကိုငါတို့တွေ့တဲ့ရေးခဲ့ပြီဟေးဒီစာလည်းပြုခဲ့ပြီရေးကြည့်ပြီညီတော်မတို့တွေ့စီပါညီစေညီကြစို့ငါတို့ရဲ့မိုင်းကိုငါတို့တွေ့တဲ့ရေးခဲ့ပြီဟေးဒီစာလည်းပြုခဲ့ပြီနိုင်ငံတော်အတွက်ဆိုတဲ့ကိုလည်းပါမကြည့်အေးစေကိုတော့တဲ့ရေးရရှိကိုကြည့်နိုင်ငံတော်အတွက်ဆိုတဲ့ကိုလည်းပါမကြည့်အေးစေကိုတော့တဲ့ရေးရရှိကိုကြည့်လောလခွေနဲ့ငြိမ်းချမ်းရေးအတွက်ဆောင်မဲ့တိုက်ပွဲငါတို့ຫນွေရမည်ရေးကြည့်ညီတော်မတို့သေးစီပါညီစေညီကြစို့ငါတို့ရဲ့တိုက်ကိုငါတို့တွေ့တဲ့ရေးခဲ့ပြီကျွန်တော်တို့ရဲ့သားတွေဖြစ်တယ်နိုင်ငံတော်အတွက်ဆိုတဲ့ကိုလည်းပါမကြည့်အေးစေကိုတော့တဲ့ရေးရရှိကိုကြည့်နိုင်ငံတော်အတွက်ဆိုတဲ့ကိုလည်းပါမကြည့်အေးစေကိုတော့တဲ့ရေးရရှိကိုကြည့်လောလက်ခွေနဲ့
ငြိမ်းချမ်းရေးအတွက်ဆုံးမဲ့တိုက်ပွဲငါတို့ຫນွေရမည်
ရဲရဘောအာရမီရဲရဘောအာရမီရဲရဘောအာရမီ
မင်းအောင်လှိုင်ကိုတိုက်ဖို့ရေး
တော်ရေးတော်ရေး
မင်းအောင်လှိုင်ကိုတိုက်ဖို့ရေး
တော်ရေး ကျွန်တော်တို့ပြည်သူတွေအားလုံးမင်းအောင်လှိုင်ကိုတိုက်ကိုတိုက်ရမယ်။အာဏာရူးတဲ့မင်းအောင်လှိုင်ထောင်ရှူလိုက်ထောင်ရှူလိုက်အာဏာရူးတဲ့မင်းအောင်လှိုင်ထောင်ရှူလိုက်ထောင်ရှူလိုက်အာဏာရူးတဲ့မင်းအောင်လှိုင်ထောင်ရှူလိုက်ထောင်ရှူလိုက်အာဏာရူးတဲ့မင်းအောင်လှိုင်ထောင်ရှူလိုက်ထောင်ရှူလိုက်
Sorry หมดแล้วฮะ
5000စားတွေပါရင်လာဟဲ့မပါဘူးမပါဘူးဟဲ့မဲခိုးတယ်လို့သူတော့ဆို
ပြည်သူတွေကိုထွက်ကြည့်ပါဦး
မင်းတို့ပြောတော့မဲခိုးတယ်ဆို
ပြည်သူတွေကိုထွက်ကြည့်ပါဦး
မင်းတို့ပြောတော့မဲခိုးတယ်ဆို
ပြည်သူတွေကိုထွက်ကြည့်ပါဦး
မင်းတို့ပြောတော့မဲခိုးတယ်ဆို
ပြည်သူတွေကိုထွက်ကြည့်ပါဦး
မင်းတို့ပြောတော့မဲခိုးတယ်ဆို
ပြည်သူတွေကိုထွက်ကြည့်ပါဦး
ကဲအခုစာရွက်တွေရရလားမသိဘူးနော်
ဒီမှာတပြက်လောက်လို့ရှင်တယ်ရှင်
ตอนนี้การได้เข้าไปในสนามกีฬาเทศบาลก็อาจจะไม่ได้สำคัญแล้วนะคะ จะเข้าก็ได้ไม่เข้าก็ได้ทั้งนั้นนะคะ
ကျွန်တော်မရှိဘူးတော့
เพราะจริงๆแล้ววัตถุประสงค์ เปลี่ยนแปลงคำสั่งตอนแรกให้เข้า
ရှင်းတယ်ပါလေ
สาระสำคัญคือทุกคนได้มากันตรงนี้นะคะ
သစ္စာလည်းပြုခဲ့ပြီနိုင်ငံတော်အတွက်ဆိုအသက်ကိုလည်းပါမသိသေးလေကိုတော့မဲ့ရဲ့ရဲ့ရှေကိုကြည့်နိုင်ငံတော်အတွက်ဆိုအသက်ကိုလည်းပါမသိသေးလေကိုတော့မဲ့ရဲ့ရဲ့ရှေကိုကြည့်လွတ်လပ်ခွင့်နဲ့ငြိမ်းချမ်းရေးအတွက်ဆုံးတဲ့တိုက်ပွဲငါတို့တွေ့ရမည်
တို့ပြည်သူတွေညီရလားဟဲ့
ညီရဟဲ့ညီရဟဲ့
တို့ပြည်သူတွေညီရလားဟဲ့
ညီရဟဲ့ညီရဟဲ့
တို့ပြည်သူတွေညီရလားဟဲ့
ညီရဟဲ့ညီရဟဲ့
ခွတ်တောင်းတွေညီရလားဟဲ့
ညီရဟဲ့ညီရဟဲ့
ခွတ်တောင်းတွေညီရလားဟဲ့
ညီရဟဲ့ညီရဟဲ့
ခွတ်တောင်းတွေညီရလားဟဲ့
ညီရဟဲ့ညီရဟဲ့ကဲ5000သားတွေပါရဲ့လားဟဲ့မဲခိုးရလို့သူတော့ဆိုတက်တင်မှန်သမျှအတုတွေနဲ့အမစာရဲတွေအများကြီးရှိတယ်တော်တော်ဟုတ်ကဲ့အဲ့ဒါဆိုရင်ဒါတော့တန်ပုံတီးလို့အပနေ
ပြည်သူတွေကိုဘာထင်လို့လဲ
CDM ကိုမလုပ်တဲ့လူသမိုင်းရဲ့တရားခံသူပဲသူပဲအာနာရှင်ရဲ့မလုံးတွေ
ညနေသူတွေယုံကြယုံကြ
တန်ဃာတွေကိုသတ်ခဲ့တာ လူကြီးတိတ်တဲ့ညအချိန် ကျဆုံးသွားတဲ့သူရဲကောင်းတွေ ဗိုလ်ချုပ်တွေကတိုက်နေနေ တပိတ်တပိတ်မောက်မောက် ဂျဘူးဂျဘူးအောက်အောက်အောက်မဟုတ်ဘူးအောက်မှာရေးထားပေးတယ်လေကျွန်တော်တို့ ပြည်သူရဲတွေဘာလုပ်နေလဲ စစ်စစ်သုံးကအကျိုးမျိုးနဲ့ တခုမဲနဲ့ခုံတက်ထိုင် ဓမ္မအဓမ္မတိုက်ပွဲမှာ ပြည်သူရဲနဲ့စစ်သားတွေ ဘာကပြောင်းမှာစိုးကြောက်ကြ မင်းတို့ဖြစ်တဲ့ကြည်တာဟာ လက်နဲ့ကြီးတွေပြည်သူတွေ ပြန်ဝင်နဲ့ပေးမဲ့လာတာ ယူရဲတော့လား ယူရဲတော့လား ရေးတော်ပုံ အာရမီ အာဏာရှင်ကိုပြပြောင်းအောင် အာဏာယူကိုထောက်ခံသူ ပြည်သူရန်သူ ပြည်သူရန်သူ ဘာပြနေလဲ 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 ရေးတော်ပုံ အောင်ရမည် ရေးတော်ပုံ အောင်ရမည် ခုကျွန်တော်တို့တော်လိုင်းစစ်ဆိုမယ်
เดี๋ยวขอจบการถ่ายทอด part 2ไว้ก่อนนะคะสักครู่เดี๋ยวมาดูว่า ทางสนามกีฬาบอกว่าอีก 10 นาทีจะให้เข้าไปนะคะ อันนี้ก็ใกล้ครบ 10 นาทีแล้วดูซิว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะคะ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ขอจ
บการถ่ายทอด part 2ไปก่อนนะคะ